ถ้าพูดถึงเรื่องความแข็งแกร่งแล้ว ต้องยอมรับว่าเพชรนั้นเป็นแร่ที่มีความแข็งมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก โดยความแข็งที่ว่ามานี้ทำให้มนุษย์นั้นได้นำเพชรไปใช้เป็นเครื่องมือในการตัดวัสดุหลายอย่างที่มีความแข็งแกร่งมาก เช่น ใช้ในการตัดกระจก ใช้ในการตัดเหล็กกล้า รวมไปถึงอุตสาหกรรมการขุดเจาะสำรวจที่ต้องใช้หัวเจาะที่มีเพชรเป็นส่วนประกอบ และด้วยความแข็งของเพชรนี่เอง เพชรที่ไม่มีคุณสมบัติในการเป็นแร่รัตนชาติ จึงถูกนำมาบดละเอียดเพื่อใช้ในการทำผงขัดในการเจียระไนและผสมในใบเลื่อย เพื่อใช้ในการตัดหินและตัดแร่อื่นๆ เพชรมีรากศัพท์มาจากภาษากรีก มาจากคำว่าอาดามัส ซึ่งหมายถึงไม่มีใครเอาชนะได้ หรือไม่เคยแพ้ใคร สืบเนื่องมาจากความแข็งของเพชรนั่นเอง ทำไมเพชรถึงแข็งที่สุดในโลก เนื่องจากเพชรนั้นมีโครงสร้างภายในที่จัดเรียงตัวกันในระดับโครงสร้างด้วยพันธะโควาเลนต์ที่เป็นผลึกตะข่าย แตกต่างจากกราไฟต์หรือถ่าน ที่ถึงแม้จะมีโครงสร้างที่เป็นคาร์บอนเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่พันธะโควาเลนต์จะมีลักษณะเป็นชั้นๆ จึงทำให้ไม่แข็งแรงและแตกง่าย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเพชรถึงเป็นแร่ที่มีความแข็งมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก รูปแบบผลึกของเพชรนั้นจะเป็นรูปทรงออกตาฮีดรัล การจัดลำดับความแข็งของแร่นั้นจะใช้ตารางเปรียบเทียบที่เรียกว่าสเกลของโม ซึ่งเพชรนั้นจัดได้ว่าเป็นแร่ที่มีความแข็งมากที่สุดตามสเกลของโม โดยมีค่าความแข็งอยู่ที่ สิบ โมสเกล สำหรับสเกลของโมนั้นจะมีการทดสอบโดยนำแร่นั้นมาขูดขีดกัน โดยแร่ที่มีความแข็งมากจะสามารถขีดบนแร่ที่มีความแข็งน้อยกว่าเป็นรอยได้ โดยจะแบ่งค่าความแข็งเป็น สิบ ระดับ และพบว่าไม่มีแร่ชนิดใดบนโลกที่สามารถขูดขีดเพชรให้เป็นรอยได้ นอกจากเพชรนั้นจะขูดขีดกันเองให้เป็นรอย จากการทดสอบการขูดขีดของแร่ทั้งหมดบนโลกทำให้ทราบว่าเพชรนั้นมีค่าความแข็งมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก และยังถูกจัดให้อยู่อันดับสูงที่สุดในตารางความแข็งของโมสเกล คือมีค่าความแข็งเท่ากับ สิบ นั่นเอง เพชรนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เพชรเกิดจากหินหนืด หรือที่เรียกกันว่าแมกมาที่ได้เปลี่ยนตัวเองจากธาตุคาร์บอนจนกลายเป็นผลึกของเพชร และกว่าจะมาเป็นเพชรนั้นต้องใช้เวลาหลายพันปี ภายใต้ความดันสูงภายในโลกที่มีถึง เจ็ดหมื่น กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ที่อยู่ลึกลงไปจากชั้นผิวโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเกิดในระดับชั้นเมนเทิลส่วนบนของโลก เพชรจะถูกฝังอยู่ในหินเพริโดไทต์และแมกมาบางส่วนจะดันหินดังกล่าวมาที่รอยแตกของเปลือกโลกด้านบน เพชรที่ฝังตัวอยู่ในหินจะเย็นตัวลงในหินภูเขาไฟที่เรียกว่าหินคิมเบอร์ไลท์ จากนั้นหินคิมเบอร์ไลท์จะถูกแมกมาดันออกมาสู่พื้นผิวโลกโดยการระเบิดของภูเขาไฟ และจากนั้นหินดังกล่าวจะถูกกัดกร่อนด้วยแรงลม ความร้อน และฝนอยู่หลายทศวรรษ จนทำให้เพชรนั้นหลุดออกมาจากหินคิมเบอร์ไลท์ เพชรบางส่วนจะถูกกระแสน้ำชะล้างทำความสะอาด และพัดพาตะกอนไปที่ก้นแม่น้ำ บางส่วนอาจถูกพัดพาไปบริเวณชายหาด เพชรส่วนใหญ่จะถูกค้นพบในทวีปที่ค่อนข้างเก่าแก่ เช่น อินเดีย และแอฟริกาใต้ หินต้นกำเนิดของเพชรถูกค้นพบครั้งแรกในแอฟริกาใต้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ โดยเพชรที่มีชื่อเสียงได้แก่เพชรคารินาน ซึ่งเป็นเพชรที่มีน้ำหนักมากถึง ห้าร้อยสามสิบจุดสอง กะรัต เพชรนี้ได้ถูกประดับเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์ของกษัตริย์ในประเทศอังกฤษ ทำไมเพชรจึงมีราคาแพง เนื่องจากเพชรนั้นหายากรวมถึงต้องทำสัมปทานและใช้เครื่องมือขุดเจาะที่มีราคาสูง รวมทั้งมีการจ้างแรงงาน และยังรวมถึงต้นทุนในการแปรรูปและการทำการตลาด โดยเพชรที่มีราคาแพงและหายากที่สุดคือ เพชรสีม่วงและสีแดง รองลงมาคือสีชมพู สีเขียว และสีน้ำเงิน และเพชรที่พบบ่อยคือ เพชรไม่มีสี และเพชรที่มีสีค่อนข้างเหลือง ราคาของเพชรนั้นจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของเพชร จึงมีการจัดระดับคุณภาพของเพชรตามหลักของ สี่ ซี ซึ่งประกอบด้วย สี Color ตำหนิ Quality การเจียระไน Cutting และน้ำหนัก กะรัต ราคาของเพชรนั้น ถ้าเป็นเพชรไร้สี สีที่ดีที่สุดคือ สี D Color และสำหรับเพชรแฟนซี หรือเพชรสีนั้น ราคาของเพชรจะขึ้นอยู่กับความอิ่มตัวของสี และความสม่ำเสมอของสี นอกจากนั้น ตำหนิ ความสะอาด ขนาดของอัญมณี และคุณภาพในการเจียระไนก็มีผลเช่นกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ